สวัสดีผู้ให้ความสนใจนะครับในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับผม วันนี้นะครับผม นะครับหายไปนานเลยเกี่ยว กับการทำ คลิปแนะนำเว็บไซต์นะครับผมที่ เอาไว้พัฒนาตนเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการพัฒนาตนเองนะครับผมแล้วก็ได้รับใบเกียรติบัตรด้วยนะครับผม ซึ่งเว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำในครั้งนี้นะครับผมก็คือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่านะครับEducation Microsoft นะครับผมหรือ Microsoft Education Center นะครับผมซึ่งมันจะเป็นเว็บเป็นศูนย์การเรียนรู้ <coughs> ของบริษัท Microsoft นะครับผมก็พิมพ์ใน Google ได้เลยครับ Education Microsoft หรือ Microsoft Education ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปเลยครับที่ Microsoft Education Center นะครับผม หน้าแรกของเรานะครับเราก็ควรจะมีการนะครับถ้าเข้ามาหน้าแรกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่ง สำหรับ <coughs> เว็บไซต์ตรงนี้นะครับผมก็แนะนำว่า จะเป็นการเรียนรู้แบบเป็นภาษาอังกฤษนะครับทั้งหมดเลยเนาะเราก็ฝึกแต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันง่ายนะ เพราะว่าคำถามค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างที่จะสั้นและกระทัดรัดนะครับผมอันดับแรกนะครับล็อกอินนะครับผม ล็อกอินเข้าไปก็ผมก็แนะนำนะครับผมว่าควรจะเป็นอีเมลของ Microsoft นะครับผม ก็อันนี้คือผมเคยล็อกอินแล้วนะครับก็รูปร่างจะเป็นแบบนี้ครับเมื่อเราล็อกอินออกมานะครับสิ่งแรกที่ทำนะครับผมในการจะเรียนก็คือนะครับไปที่คำว่า ตรงนี้เลยนะครับ training นะครับแล้วมาที่คำว่าคอร์สนะครับซึ่งคอร์สตรงนี้ครับจะเป็นคอร์สที่สามารถเรียนได้ นะครับผมจะเป็นคอร์สตั้งแต่เด็กอายุ 3-5 ปีถึงเด็ก 18 บวกนะครับผม ซึ่ง ตรงเว็บไซต์ตรงนี้ครับจะเป็นเว็บไซต์ที่ เอาไว้ให้คุณครูเรียนได้นะครับมีเกี่ยวกับพวก Microsoft Edge พวก Microsoft Teams อะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับผม คราวนี้เลือกเอาสักหนึ่งอันนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการจะเรียนแล้วก็แค่คลิกเข้าไปที่คอร์สนั้นนะครับสมมติผมเลือกคอร์สนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับจะแสดงว่าเราได้เรียนจบไปแล้วนะครับผมเรียนจบไปหลายคอร์สแล้วผมก็ขอ ดูก่อนว่าคอร์สไหนยังไม่เรียนเนาะ อันนี้ก็เรียนจบไปแล้ว โอเคนะครับเอาคอร์สนี้นะครับ Microsoft Education ตรงนี้นะครับเป็นชื่อของคอร์สเรียนของเรานะครับผมมาทำโดย บริษัท Microsoft นะครับผมระดับคอร์สอยู่ที่ระดับ Beginner นะครับให้เรากด Start Course เข้าไปเลยนะครับผมโอเคเนาะ ปึ๊บ ตอนนี้นะครับเนี่ยสมมติว่า เรากด Start เข้าไปแล้วนะครับเราบอกเฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาเรียนต่อก็ได้นะครับเรากด back กลับไปนะครับคอร์สก็ยังจะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับเราสามารถกลับเข้าไปเรียนในคอร์สใหม่เวลากดเข้าไปปุ๊บก็จะเข้ามาสู่คอร์สนี้นะครับ พอดีคอร์สนี้ผมยังไม่ได้เรียนเดี๋ยวผมขอไปที่คอร์สที่ผมเรียนไว้คอร์สนี้แล้วกันนะครับผมก็กดนะครับ ปุ๊บเข้ามาคราวนี้ ตรงนี้จะเป็นบทเรียนที่เราจะต้องเรียนนะครับ10 บทนะครับตั้งแต่อันแรกเลยนะครับก็ ลองศึกษาลองอ่านดูนะครับผมว่ามันเป็นหลักสูตรที่มันค่อนข้างที่จะง่าย ไม่ต้องทำ แบบฝึกหัด ที่เป็นแบบต้องส่งคำตอบอะไรเลยครับมีวิดีโอให้ดูนะครับผมเราก็ เนี่ยครับเราก็ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้คอร์สนี้คือผม เรียนทำความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมก็ ไปที่คำว่า quiz นะครับเพื่อตอบแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับเพื่อตอบคำถามท้ายบทนะครับโอเคเนาะ ปึ๊บ โอเคนะครับ พอมาที่คำว่า quiz ตอนนี้คือ แบบฝึกหัดของบทนี้จะมี10ข้อนะครับบางบทมี5บางบทมี3นะครับแล้วแต่นะครับ ขอตอบคำถามเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเมื่อกด submit ปุ๊บนะครับมันก็จะมีบอกว่าข้อนี้ถูกนะครับก็ next ไปต่อนะครับ โอเคนะครับ บางครั้งก็ถ้าทำไม่ได้ก็เดาๆหน่อยละกันนะครับผมโอเคเนาะ ก็ นี่ครับถ้าเกิดเราตอบผิดนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับกากบาทแล้วก็ไปต่อนะครับ ข้อนี้ถูมาแบบนี้นี่ จากประสบการณ์ครับกินหมูครับน่าเห็นไหมครับเราสามารถเลือกตอบได้ มากกว่า1ข้อนะครับผม ปึ๊บ ผิดอีกแล้ว โอเคนะครับผิด2ข้อละ โอเคครับเราก็นี่ กาลีน่ากาลีล่าโอเคนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเรากดนะครับจะมีคำนี้นะครับกดปุ๊บถ้าเกิดผ่าน 80% ครับก็จะมีรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับแต่ถ้าไม่ผ่านเขาก็จะให้เรากลับไปทำแบบฝึกหัดใหม่นะครับเราก็ทำแบบฝึกหัดใหม่นะครับ โอเคเนาะสมมติว่าเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปที่ back นะครับปุ๊บเห็นไหมคอจะขึ้นแบบนี้เอาพี่ครูแล้วจะเอาเกียรติบัตรยังไงวิธีการเอาเกียรติบัตรนะครับง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้คือคอร์สนี้เราผ่าน 80% แล้วนะครับ เราเรียนวันที่เท่านี้นะครับ โอเคเราก็มาที่คำตรงรูปของเรานะครับ แล้วมาที่คำว่าโปรไฟล์นะครับ นี่ครับ นี่คือคอร์สที่เราเพิ่งเรียนมาเมื่อสักครู่นี้นะครับตรงนี้นะครับ วิธีการดาวน์โหลดเกียรติบัตรก็มาที่คำว่า view นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี view นะครับCertificate นะครับ ก็กด นะครับ คลิกฟึบ นะครับ มันก็จะมี เป็น <coughs> ใบประกาศขึ้นมาให้เราเรียน ให้เราดาวน์โหลดครับ ก็จะเป็นชื่อของคอร์สเรียนนะครับ เวลาในการเรียนนะครับ วันที่นะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นนะครับ จากบริษัท Microsoft นะครับ แล้วก็เราก็กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ แค่นี้เองครับ แค่นี้เราก็ได้เกียรติบัตรของ Microsoft แล้ว เราสามารถเก็บนะครับ เราสามารถที่จะเก็บนะครับ เกียรติบัตรได้เยอะมากนะครับ อันนี้คือคอร์สที่ผมเรียนไว้นะครับของ Microsoft ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับ Microsoft เป็นส่วนใหญ่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Word Excel PowerPoint อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีเรื่องของพวกเขาเรียกว่า เนี่ยครับพวก Microsoft พวกเกี่ยวกับเกมนะครับ เช่น Minecraft อย่างเงี้ยครับเนี่ยครับMinecraft นะครับ หรือกระทั่งพวก e-sport พวกนี้ครับเป็นคอร์ส STEM Level 1ในอะไรประมาณนี้ครับ จะมีคอร์สหลายคอร์สมากนะครับ ที่เอาไว้ให้เราได้เรียนเนาะก็ ตอนนี้ผมก็น่าจะ ได้เป็น น่าจะเกือบเกือบ30 คอร์สนะครับผมก็ นะครับ อยากจะแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองไปศึกษานะครับ แล้วก็เก็บนะครับใบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองนะครับ ก็สำหรับเว็บไซต์นะครับ เป็น ใช้คำว่าเป็น ของ Google แล้วกันนะไอ้ไม่เอาขออภัยครับของ Microsoft แล้วกันนะครับผม Microsoft นะครับ Education Center นะครับศูนย์การเรียนรู้ Microsoft นะครับ นอกจากคอร์สตัวนี้นะครับ เรายังมีเนี่ยครับการเรียนนะครับแบบอื่นๆอีกนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปเรียนนะครับเนี่ยครับพวก การเรียนแบบอื่นนะครับ นี่ก็มีคอร์สก็ค่อนข้างที่จะหายขึ้นมานิดนึงนะครับ คอร์สของเขานี่ของเว็บไซต์นี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ ส่วนใหญ่นะครับก็จะต้องเป็นเกี่ยวกับ นะครับเขาเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับของบริษัท Microsoft นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ก็จะพยายามหาเว็บไซต์ที่เรียน ของต่างประเทศมาให้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังศึกษาหลาย ๆ เว็บไซต์อยู่เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ